ไปฉีดวัคซีนแล้ว
สวัสดีครับทุกคนครับนะวันนี้นะก็เป็นวันที่เปิดจองวัคซีนซิโนฟาร์ม ตอนนี้ผมก็ลงทะเบียนนี่เกือบๆจะชั่วโมงแล้วนะที่อยู่กับน้องหมิวนะลงเท่าไหร่ก็แบบผู้ใช้จำนวนมาก อะไรประมาณนี้ลงสองสามเครื่องแล้วก็ยังมีในคอมอีกในคอมเราก็ต้องลงนี่นี่นี่ขนาดผมนั่งคุยไปก็คือกดลงทะเบียนไปเรื่อยๆนะแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะลงกันได้หรือเปล่า นะครับ
One hour later.
โอเคครับทุกคนครับณตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราได้ทำการพยายามจะจองนะตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับผมแต่ว่าคนที่จองได้คือผมจองได้แค่คนเดียวนี่นะครับจองได้คนเดียวโอนเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เลือกโรงพยาบาลประจวบแต่ว่าจริงๆอ่ะก็พยายามจะเลือกโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านนั่นแหละแต่ว่าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านก็คือเต็มหมดเลยนะครับจะมีก็อยู่มีในกรุงเทพนะฮะแล้วก็ประจวบแล้วก็ในบริเวณต่างจังหวัดภาคใต้ภาคเหนือนู่นอะไรประมาณนี้ก็เอาเป็นลงที่โรงพยาบาลประจวบแล้วกันเพราะว่าอาจจะพาทุกคนลองไปเที่ยวดูไปรีวิวรีสอร์ทแถวนั้นว่าที่ไหนมันค่อนข้างที่จะน่าเที่ยวน่าดูยังไงก็เตรียมเดินทางกันเลยดีกว่า
Okay.
ไปกันเลยครับ
A few minutes later.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หนูขออนุญาตมาเปิดคลิปคนเดียว วันนี้เรามีภารกิจค่ะทุกคน โดยที่จะพานี่
ไปฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนของอะไร
ฉีดวัคซีนไอ้ไฟเซอร์
เฮ้ย
ไม่ได้ไฟเซอร์เรายังไม่ได้ เราไปฉีดซิโนฟาร์มก่อนแล้วเราได้ไปฉีดยังไงเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ชม
ใช่ เพราะว่าก่อนที่จะได้ไปฉีดอ่ะ
โอ้โห
คือยากเย็นมาก
เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากการฉีดแล้วอาการจะเป็นยังไง
อ่า
นะ
ไป
โอเคไปกันเลยครับไปกัน
ไปค่ะ นี่นะคะ จุดให้บริการวัคซีนซิโนฟาร์ม เดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้ แต่เดี๋ยวตอนนี้เราวนหาที่จอดรถก่อนนะคะทุกคน
One hour later.
นะเราก็มาถึงโรงพยาบาลประจวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันดับแรกก็หยิบบัตรคิวแล้วก็กรอกแบบฟอร์มนะครับผมทีนี้เราก็จะไปนั่งรอต่อคิวตามเรียกแล้วกันประมาณนี้
Okay.
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ลี่ก็กำลังจะยื่นเอกสารนะคะ แล้วก็จ่ายเงินเพิ่มเติม แล้วเดี๋ยวก็จะไปนั่งรอตรงนู้น มาแล้ว ไปฉีดวัคซีนแล้ว คุณหมอน่าจะมือเบามากๆเลยค่ะทุกคน นิ่งมาก เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ครับตอนนี้นะเราก็ทำได้
ดูสิ
ได้ทำการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเรียบร้อยแล้วแต่ว่าซิโนฟาร์มทำอะไรผมไม่ได้จริงๆนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ยังช่วงนี้ก็ก็หลังจากที่เราก็นั่งรออาการไงคือมันยังทำอะไรเราไม่ได้อะแต่ไม่แน่นะต้องรอดูประมาณสามสิบนาทีก่อน
อ๋อ <laughs> ไหนดูแขนดิ ไหน เอ้ยนิดเดียวเอง
โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ก็เดี๋ยวขอนั่งรอดูอาการก่อนแล้วกันนะว่ามีอาการข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะครับ
โอเค
Two thousand years later.
ตอนนี้นะฮะหลังจากที่ผมนะครับได้ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ขับรถมาเรื่อยๆคือไม่ได้มีจุดหมายอะไรเลยนะขับรถมาตามทางเรื่อยๆเลยจนมาเจอที่นี่เลยนะฮะผมเรียกว่าหาดประจวบดีกว่า
แบบ อ่า ใช่ คือเราก็ไม่รู้ว่าแลนด์มาร์คตรงเนี้ยเขาเรียกกันว่าอะไร แต่ว่าเอาเป็นโดยรวมแล้วกัน
คือสวยมากอ่ะ
ใช่สวยมาก
มันเป็นเหมือนมีเกาะเป็นภูเขาเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีเรือประมงอะไรประมาณนี้นะ
ๆสวยมากเลยลมเย็นมาก
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆแล้วกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมโอเคครับ
ค่ะ ไปชมวิวกันเลย
ไป
ไป
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
หลังจากนี้นะเดี๋ยวเราน่าจะต้องหาที่พักกันสักหน่อยหนึ่ง
อ่า
นะครับเพราะว่าเดินทางมาประมาณสักสามสามชั่วโมงกว่าแล้วขี้เกียจจะขับกลับแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าวันนี้เราจะไปพักที่ไหนนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมด้วยกันนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
ไปเลย
ไปนี่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่พักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเช็คอินก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึง ไป
ส่วนตรงนี้นะเป็น Welcome Drink นะครับผมก็จะเป็นน้ำมะพร้าวนะจากทาง Sunshine Paradise Resort นะครับ อืมสดชื่นมากๆครับ
A few moments later.
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่พักกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่า นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือห้องพักของเรานะคะ ได้คีย์การ์ดมาแล้ว เป็นห้อง Garden Cottage นะคะ ห้อง ซี ศูนย์ สอง หน้าห้องก็จะมีที่นั่ง และตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในห้องกัน ระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่คือดีมากค่ะ บอกเลย แอร์เย็นฉ่ำมาก พี่พนักงานเขาเข้ามาเปิดให้เราเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้บริการเลย นี่เข้ามาถึงนะคะ ห้องแรกเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอน แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เป็นทีวี คือสามารถเลื่อนได้ สมมติว่าอยากมานั่งชิลๆตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลื่อนทีวีหันมา มานั่งดูทีวีตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ทานอาหารได้ ขนมชากาแฟอะไรอย่างเงี้ย คือทานฟรีนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีน้ำเปล่า มีน้ำอัดลมให้ ให้เราทานฟรีเช่นกัน อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ ที่นี่มีกาน้ำร้อนให้ แล้วก็นี่ตู้เสื้อผ้า คือที่เนี่ยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเราพร้อมมาก เขามีไดร์เป่าผมด้วยค่ะทุกคน คือไม่ต้องพกมาเลยอะ่ะ แล้วก็นี่มีไฟฉาย แล้วก็มีชุดผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ยพร้อมเลยค่ะ แล้วก็มีตู้เซฟด้วยค่ะสำหรับคนที่เข้าพักนะคะ แล้วก็แบบมีของมีค่าอยากจะออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ใช้ตู้เซฟของที่นี่ได้เลยนะคะ
Okay.
นี่นะคะ ห้องนี้ทุกคนตามมา เข้ามานะคะก็จะเป็นห้องน้ำ เขามีรองเท้าให้ด้วยนะสองคู่น่ารักมากเลย ตรงนี้ก็เป็น shower นะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วย แล้วก็เห็นไหมทุกคนมองไปสิ น่ารักมากค่ะ เป็นกระจกใสกั้น หรือว่าถ้าแบบอาบอยู่แช่อยู่เขินอายก็สามารถดึงม่านลงมาได้ ที่เราเลือกห้องนี้นะคะ ก็เพราะตรงนี้นะคะมุมนี้มันน่ารัก มุมนี้ถูกใจโดนใจมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่ากิจกรรมที่เรามาที่เนี่ยยังมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามชมด้วยนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าต่อไปเราจะมีอะไรให้ทุกคนชมนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะเรามานั่งอยู่ริมทะเลนะคะ ดูบรรยากาศตอนเย็นสิ โอ้ไม่มีแดดบรรยากาศดีมาก นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ริมชายหาดแล้ว เหมือนหาดส่วนตัวเรามากๆเลย
ใช่ บรรยากาศดีมากๆนะทุกคนเนี่ยในช่วงประมาณห้าโมงได้ประมาณนี้ทั้งหาดนี้แบบคนท่องเที่ยวคือน้อยมากนะ
ไม่มีเลยอ่ะ
ใช่มีความเป็น private มากเลยตอนนี้ครับทุกคน
ดูสิ ไม่มีใครเลยค่ะทุกคน นี่คุณเขากำลัง เล่นโดรนอยู่ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมภาพมุมสูงสวยๆของที่นี่กันนะคะทุกคน ไปเลย
ครับช่วงนี้นะฮะก็ได้ภาพบรรยากาศประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าดูนู่นฝนมาแล้วทุกคนนะฝนแบบมามืดเลยขออนุญาตหนีฝนก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวฝนมา
เดี๋ยวจะเปียกกันหมดทุกคนนะ
ค่ะ
โอเคปะ
สำหรับที่นี่นะคะทุกคนคือตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มมั้งถ้าจะไม่ผิดนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีบริการอ่าไอศครีมแล้วก็ป๊อปคอร์นฟรีนะคะสำหรับคนที่มาเข้าพักนะคะ เอามารับประทานได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเอามากินกันดีกว่า นี่ค่ะทุกคนได้ไอติมมาเย้ แล้วเดี๋ยวก็จะรอป๊อปคอร์น
อ่ะหนึ่ง
ได้แล้ว ไปกัน ไปกินกัน
A few moments later.
สำหรับตอนนี้นะฮะก็เป็นอาหารมื้อเย็นของเรานะครับของทาง
ใช่แล้ ว
Sunshine Resort ที่มีจำหน่ายให้กับลูกค้าที่มาเข้าพักที่นี่นะครับวันนี้เราก็ยกตัวอย่างมาง่ายๆสักสองเมนูแล้วกันเพราะว่าเรามากันแค่สองคน
ใช่แล้ว
นะไม่งั้นสั่งเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด
ไปดูกันดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะ ผัดฉ่าทะเล
Wow.
เมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยมาก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นต้มข่าไก่ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวมื้อเย็นก่อนนะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย Good morning ค่ะทุกคน เช้าแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้มีพี่พนักงานนะคะ เอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าอาหารเช้าของเราจะมีอะไรบ้างค่ะทุกคน ไปกัน เยอะมากเลยค่ะทุกคนดูสิ มีข้าวต้มหมูข้าวต้มกุ้งนะคะ แล้วก็นี่มีเบรคฟาสต์ตอนเช้า มีสลัด มีผลไม้ อุ้ย มีเกี๊ยวด้วย เกี๊ยวซ่า มีคอนเฟลกอุ้ย มีน้ำส้ม มีนม เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
วันนี้นะฮะก็เป็นอีกวันหนึ่งหลังจากที่ผมนะได้ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มไปนะครับเมื่อวานนี้นะวันนี้ก็คือคือตั้งแต่เมื่อวานเลยดีกว่าไม่มีอาการที่จะปวดแขนหรือว่ามีอาการไข้ขึ้นหนาวสั่นอะไรคือไม่มีเลยปกติทุกอย่างไม่รู้ว่าหลายท่านอาจจะเป็นหรือเปล่าหรืออาจจะไม่เป็นเหมือนผมก็ได้นะครับเพราะว่าขึ้นอยู่ที่ร่างกายของแต่ละคนนะเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนนั้นมีภูมิต้านทานไม่เหมือนกันใกล้ถึงเวลาที่เราต้องกลับแล้วแบงค์ครับ
One hour later.
ตอนนี้นะคะเราก็เช็คเอาท์มาอยู่บนรถกันแล้วนะคะ ก็ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่แบบพามาฉีดวัคซีน แล้วก็อ่าพักผ่อน
Okay. ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็กระดิ่งให้กับช่องเราด้วยแล้วกันนะครับ Billy Channel นะครับผม
ค่ะ ก็ไปแล้วนะคะทุกคน
บ๊ายบา
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ย
บ๊ายบาย
บาย